เอาละครับผม สวัสดีครับ มาอยู่กับช่อง Tomนิตทำไปเรื่อย กะโอเคบ่ครับมื้อนี้เนาะ โอเคที่ว่า อัน ทางช่อง ของ Tomนิตเจาะเข่าสักครั้งหนึ่งนะครับผม จากที่เจาะบ่เข่าเลยครับบ่ค่อยเข่าแล้วครับ เจาะเนาะตัวเจาะของเฮานี่หลุดไป กลับมาเจาะได้เสียดายตรงว่าเฮาให้หมู่ว่านเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดมันจะออก เฮาเจ็ดหกออกไปเจ็ดเก้าเมื่อนี่ก็เป็นอีกแล้วเด้อครับ ก็มาเว้าถึงฮานอยกันจาก มื้อนี้นะมาสายนะครับผมมาสายมาสายมากๆเลย ตอนนี้คืออาร์ตเนี่ยประมาณเที่ยงคืนนะครับผมเพิ่งจะมีเวลาให้เนาะพักผ่อน เพิ่งจะได้ว่างว่างอัดคลิปให้ครับ เฮาให้เด่นเป็นศูนย์เก่าเนาะเด่นตัวแดงเฮามันมาศูนย์หก มันจะทำลายเฮาโดยการ ศูนย์หกศูนย์เก่าจังซี่แหละครับเลขเก่าเลขหกตลอดเลยครับ กะเมื่อวานนี่มา มาเบิ่งผลกันจักหน่อยก่อนครับพูดคุยทักทายกันคือเก่าล่ะครับ ผู้ใด คอมเมนต์ไว้ให้กำลังใจก็ขอบคุณหลายๆเด้อครับที่เขามาคอมเมนต์กดไลค์กด ติดตามให้เนาะขอบคุณหลายๆเด้อครับ ก็อยากให้รับชมเบิ่งกันไปยาวๆเด้อครับผมเนาะเลขก็ต้องมีเข้ามีหลุดล่ะครับ บางมือก็เจาะบ่เข้าบางมือก็เข้าแต่ตัวเด่นนะครับผมจากที่เฮาให้ลงให้เบิ่งคือความจริงนะครับผมคือบ่มีการโกหกนะครับ เข้าก็คือเข้าหลุดก็คือหลุดนี่แหละครับ มื้อวานนี้เฮาลงให้เด่นเป็นศูนย์รองเป็นเจ็ด เจาะบ่เข้าน้อน้อยแรกนี่น้อยพิเศษ มาเบิ่งผลกันจักหน่อยครับ น้อยพิเศษออกหนึ่งศูนย์หก เฮาให้ศูนย์เก่าตัวแดงฮะออกศูนย์หกตลอดเลยครับหกกับเก้านี่ครับผมหกกับเก้าตัวเดียวกัน สอบทำลายเฮาเสร็จแล้วครับลางออกหนึ่งสามหนึ่งสามนี่ก็มาอีกเนาะเฮาให้ตัวกันหนึ่งสองกับหนึ่งสี่ มันก็ค่อมไปครับออกหนึ่งสาม ส่วนห้าน้อย ธรรมดาออกหาศูนย์แปด เอาเฮาเข้าอยู่ครับผมศูนย์แปดเฮาก็มาอยู่ครับ แล้วก็ เบิ้ลห้าห้าเมื่อวานเบิ้ลที่สี่เมื่อวานก่อนเบิ้ลสามสาม มื้ออื่นมันจะเบิ้ลหกหกบ่ครับก็ อันนี้พูดคุยทักทายกันเล่นๆก่อนเด้อครับ ส่วน วี ไอ พี ออกเจ็ดแปดหก เจ็ดแปดเฮาก็มาข้างหน้าเนาะมันก็เลยหลุดไปครับน้อย วี ไอ พี หลุดไปครับ เจ็ดแปดมันมาหน้า ส่วนล่างออกหนึ่งหก หนึ่งหกไปบ่ฮอดมันบ่มีแล้วครับก็หลุดนะครับ วี ไอ พี เฮาหลุดไปครับ มา เดี๋ยวมื้อวานนี้เขาแจกยี่กีให้คือไผถ้าไผเล่นยี่กีแล้วครับ ยี่กีนี่มันคือคือว่าออกสิบห้าทุกสิบห้านาทีเนาะ ของลอตโต้เด้อครับยี่กีของลอตโต้ วี ไอ พี เด้อครับเมื่อวานนี้เขาแจกไปเจ็ดกับเก้าเนาะ สายวิ่งสายลูดเจ็ดกับเก้าเมื่อวานนี่ มาแจกมือนี้ครับ มือนี้ให้หนึ่งกับสามเด้อครับวันที่ ยี่สิบหก ให้วิ่งลูดหนึ่งสามยี่กีเด้อครับพูดถึงยี่กีอยู่ มาได้ทุกรูปแบบแล้วนะครับเนาะ มืออื่นนะครับมืออื่น ยี่กีให้หนึ่งกับสาม เดี๋ยวต้องสต็อปไว้ก่อนจักหน่อยครับคิดว่าถ่ายรูปไว้แล้วในโทรศัพท์ ที่ว่าจะมาบอก มืออื่นนะครับผลแป๊บนึงนะครับ คิดว่าเจ้าของถ่ายรูปไว้ในโทรศัพท์แล้ว บัดนี้มันบ่หาว่าเจอเด้อครับ มา มาต่อกันที่มืออื่น เราได้คิดคำนวณไว้ให้แล้วล่ะครับ มืออื่นเด้อครับ ประจำงวดวันที่ยี่สิบหกกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม มืออื่นเฮ็ดได้ เด่นเป็นสาม เด่นเป็นสามรองเป็นเจ็ด เจ็ดได้คือเก่าครับแต่ว่าเจ็ดมื้อวานนี่มันบ่มาเนาะ มา เด่นเป็นสาม ให้ตัวเด่นตัวแดง ให้ตัวเด่นตัวแดงของสามก็คือให้สามศูนย์กับสามแปดครับ สามศูนย์กับสามแปดเนาะตัวแดง สาม สามจับคู่มากก็จะมี ให้สามหก สามเจ็ด เมื่อกี้นี่เมื่อกี้ลืมลืมใส่ไอ้ตัวนี้เด้อครับย่านบ่ได้ยินมาทวนอีกสักครั้งหนึ่งก่อนครับให้เด่นเป็นสาม สาม สามก็จะมีตัวแดงให้เฮาให้สามศูนย์กับ สามแปด สามศูนย์กับสามแปดเด้อครับตัวแดงตัวนี้ ส่วนสามจับคู่มากก็จะมี สามหกสามเจ็ด ให้ตัวกันของสามก็คือ หกศูนย์กับหกแปดเด้อครับให้ตัวกันของสามเนาะ สามสาม หกศูนย์กับหกแปด สามศูนย์สามแปดสามหกสามเจ็ด หกศูนย์หกแปด นี่แหละครับไอ ตัวเด่นเฮาให้มืออื่นให้สาม ฝากเบิ่งเบิ่งกันไปเด้อครับเลขก็ต้องมีเขามีหลุดเนาะ ก็ อย่าลืมนะครับให้พิเศษไว้ยี่กี หนึ่งกับสามมื้ออื่น จัดไปครับวิ่งรูดถ้าไผบ่ไผมักเล่นยี่กีเนาะมื้ออื่นก็มีแต่ยี่กี บ่มีหวยหุ้นให้หวยหุ้นเสาร์อาทิตย์เขาจะหยุดครับ ผู้ใดคอมเมนต์ไว้มีอยู่คนหนึ่งนะครับ แต่เขาลบทิ้งไปแล้วเขาลบเองเด้อครับ กับเพจให้รู้สึกว่า ทางช่องนี้อาจจะรู้สึกเจ็บๆอยู่แหละครับเนาะแค่อยากบอกว่าถ้าบ่มักก็ก็ผ่านเด้อครับเนาะ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เขามาหาเบิ่งเขามาให้กำลังใจครับผม ตัวเลขก็ต้องมีเขามีหลุดเป็นธรรมดาเนาะ มา บัดนี้มา ตัวรองตัวรองเฮาเป็นเจ็ดเด้อครับตัวรองเฮาได้เป็นเจ็ด เจ็ดจับคู่มากก็จะมี เจ็ดหนึ่ง เจ็ดห้า เจ็ดเก้า ให้ตัวกันของเจ็ดครับ สองหกกับห้าเก้า ตัวกันของเจ็ดให้สองหกแล้วก็ห้าเก้า เจ็ดหนึ่งเจ็ดห้าเจ็ดเก้า สองหกห้าเก้าเด้อครับส่วนตัวรองเฮาเนาะ เมื่อวานนี้เฮาจับหนึ่งศูนย์เจ็ดเนาะเฮามักศูนย์เจ็ดแต่มันมาหนึ่ง หนึ่งศูนย์หก ก็หลุดสามแต้มนี่เฮาหลุดไป เฉียดไปหน่อยหนึ่งครับ ห้าน้อยธรรมดา แต่ว่าเฮาไปมักเฮาบ่ได้มักศูนย์แปดนะเมื่อวานนี่เฮาก็เลยบ่ได้จับ สามตัวศูนย์แปดเลยบัดนี้ศูนย์แปดมาครับ เมื่อวานไปมักศูนย์เจ็ดมากกว่านะครับผม กะเลขก็ต้องมีเขามีหลุดแหละครับให้กำลังใจกันไปนะครับ ถ้าผู้ใดสายหลุดก็จะแม่นแน่ละเนาะ ถ้า ถ้าสายหลุดก็เข้าใจอยู่ครับมันลงทุนหลายครับเข้าใจอยู่ครับ ก็ ต้องเบิ่งหลายๆช่องอะเนาะครับเพราะว่า เอาตัวเด่นเขามาวิ่นกันก็ได้ครับเพราะว่าเฮาก็ อยากให้แบบว่าเป็นแนวทางมีแนวทางหลายๆหลายๆตัวเลขอะเนาะคือว่า บัดเทื่อเขาเด่นตัวไหนเฮาค่อยมาวิ่นเอาสินะครับผมเนาะ มามาครับ จับ สามตัวเนี่ยครับสามตัว สามตัวเฮาของเฮาก็จะมี หนึ่งเจ็ดห้า ก็ยังมักเจ็ดห้าอยู่เลยครับ ให้เจ็ดห้ามาสามสี่รอบแล้วที่ว่าจับสามตัวนี่ แล้วก็แล้วก็หนึ่งสามแปด แล้วก็ หกสามศูนย์ แล้วก็ ตัวหนึ่งครับ สามสามแปดนี่แหละครับผมจับ เลขสามตัวครับไว้ซี่สุด นี่ละ หมดแล้วบัดนี้เนาะคลิปของเฮา ก็บ่มีหยังหลายแล้วครับ เฮาก็มาลงตามช่องของเฮาคือเก่าล่ะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจที่คอมเมนต์ให้กำลังใจกันเด้อครับผมเนาะ ขอบคุณที่เขามาเบิ่งให้ขอบคุณที่ ก็อยากให้ถูกกันเนาะทางช่องทุกอย่างแหละครับผมอยากให้เบิ่งกันไปนะครับผม อยากให้เบิ่งอยากให้ติดตามรับชมกันไปขอบคุณที่เขามาติดตามใหม่น้ำเด้อครับผมขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ ยังไงก็ฝาก กำลังใจกันไปยาวๆเด้อครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณนะครับที่มารับชมขอให้มีความสุขมากๆครับผม